ซึ่งจากเหตุการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้วเมื่อวานนี้ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าฝ่ายกัมพูชานั้นมีการยั่วยุปลุกระดมมวลชนเข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่ แล้วก็รื้อรั้วลวดหนามฝั่งไทยก่อนครับทางกระทรวงการต่างประเทศได้ออกแถลงการยืนยันว่าฝ่ายไทยได้อดทนอดกลั้นอย่างสูงสุด แต่ยังคงมีการยั่วยุและรุกล้ำอธิปไตยของไทยทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนจำเป็นต้องเข้าระงับเหตุตามหลักสากล รายละเอียดของแถลงการกระทรวงการต่างประเทศมีด้วยกัน 4 ข้อ คือ 1. ดำเนินมาตรการดังกล่าวของฝ่ายไทยนั้นอยู่ในพื้นที่อธิปไตยของไทยอย่างชัดเจน การเข้ามาเพื่อพยายามขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย จนทำให้เจ้าหน้าที่ไทยจำนวนหนึ่งได้รับบาดเจ็บ รวมทั้งการรื้อถอนสิ่งกีดขวางของฝ่ายไทย เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายในหลายมาตรา เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยได้แสดงความอดกลั้นอย่างสูงสุดมาโดยตลอด และใช้เวลาในการชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนกัมพูชาแต่ยังคงมีการยั่วยุและรุกล้ำต่อเนื่องของฝ่ายทหารกัมพูชา ส่งผลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนจำเป็นต้องเข้าระงับเหตุตามหลักสากล การปลุกระดมยั่วยุให้ประชาชนออกมาชุมนุมประท้วง และก่อความไม่สงบของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ดังกล่าว ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่ทั้งสองฝ่ายให้คำมั่นว่าจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และเป็นสิ่งที่ขาดความรับผิดชอบไม่สร้างสรรค์ อีกทั้งไม่ยึดถือผลประโยชน์และความปลอดภัยของประชาชนเป็นที่ตั้งและประการสุดท้ายครับฝ่ายไทยจึงขอเรียกร้องให้ฝ่ายกัมพูชา ยุติการปลุกระดมและยั่วยุให้ประชาชนออกมาชุมนุมประท้วงและก่อความไม่สงบในพื้นที่ดังกล่าว รวมถึงการละเว้นการกระทำการใดๆ ที่จะเป็นอุปสรรคต่อการลดความตึงเครียด และการหาทางออกร่วมกันอย่างสันติ
ทางด้านของนายฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาค่ะก็ได้มีการร้องขอการสนับสนุนจากผู้นำอาเซียน และก็ผู้นำโลกเนี่ยนะคะออกเป็นเอกสารอย่างที่เห็นเนี่ยนะคะเพื่อส่งเสริมการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงและข้อตกลงทั้งหมดระหว่างกัมพูชากับไทยอย่างเต็มรูปแบบและมีประสิทธิภาพหลังมีเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่บ้านหนองหญ้าแก้วโดยอ้างบอกว่ากองทัพไทยมีเจตนาที่จะใช้กำลังทหารเข้ายึดครองพื้นที่อีก 17 แห่งในจังหวัดต่างๆตั้งแต่โพธิสัตว์ไปจนถึงเกาะกงซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้ของกัมพูชาค่ะ